สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรั้ว เอส ยู รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และในวันนี้ชุจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นกันค่ะ ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ จัดพิธีมอบปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ประเภททั่วไปแด่นายอาศิส พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรี ณ มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรี ซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามในประเทศไทย โดยสภามหาวิทยาลัยหาดใหญ่เล็งเห็นว่า นายอาศิสเป็นบุคคลสำคัญที่มีความสามารถในการบูรณาการองค์ความรู้ และภูมิปัญญาที่ศึกษาด้วยตนเอง ไปประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาเพื่อการพัฒนาสังคมและองค์กรบริหารทางศาสนาอิสลามได้อย่างเป็นรูปธรรม และเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีความเสียสละ อุทิศตนในการทำงานก่อให้เกิดประโยชน์แก่ท้องถิ่นสังคมและประเทศชาติอย่างต่อเนื่องด้วยดีเสมอมาโชวาทและสูจิบัตรมาประดิษฐานณมัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา จากนั้นผู้ช่วยอธิการบดีอาประกาศเกียรติคุณแด่ท่านจุฬาราชมนตรีและเบิกตัวจุฬาราชมนตรีเข้ารับพระราชทาน ปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชากฎหมายอิสลาม ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นท่านอาจารย์ประณีตดิษยสริน ผู้รับใบอนุญาตมอบครุยวิทยาฐานะ แด่นายอาศิส พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรี และท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ อาจารย์ดอกเตอร์วิทวัฒน์ดิษยสรินสัตยารักษ์อ่านประกาศเกียรติคุณและกล่าวคำสดุดีเกียรติคุณ จากนั้นท่านอาจารย์ประณีตดิษยสรินผู้รับใบอนุญาต มอบปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ และมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีแด่นายอาศิส พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีบรรยากาศในพิธีเต็มไปด้วยแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีแด่นายอาศิส พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีเป็นจำนวนมาก
สาระสำคัญของการศึกษาก็คือการ หล่อหลอมให้คนนั้น นอกจากมีความรู้ความสามารถแล้วเนี่ยจะต้องเป็นคนดีครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียน จบการศึกษาแล้วอย่านึกว่านั่นคือความสำเร็จ มันยังมีอีกหลายอย่างที่เราจะต้องทำ คือการครองตนให้อยู่ในครรลองครองธรรมอันดีงาม มีศีลธรรม ไม่เบียดเบียนคนอื่น
สำหรับรายการรอบรั้ว เอส ยู ก็หมดเวลาลงแล้วในครั้งต่อไปทางเราจะลัดเลาะรอบรั้วนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ